ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็เผื่อเราอยาก จะไม่ค่อยโดดเด่นนะในเลนส์กล้องนะครับผมเพราะว่า แต่ก็ได้ประมาณนี้แหละนะมาถ่ายให้ดู มีไม้เก่าไม้ใหม่ด้วยนะครับผมไม้ใหม่คือไม้ที่ทำดอกใหม่อันนี้เป็นไม้ใหม่ยัง ต้องดูการให้ดอกก่อนว่าจะก็เยอะไหมถ้าเยอะก็จะได้เอามา จากการขยายพันธุ์ในการเสียบ อะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นไม้เก่านะ ไม้เก่าเนี่ยชุดแรกๆที่ทำนะ อันนี้ยังเก็บไว้นะเก็บกิ่งพันธุ์ไว้ ดอกค่อนข้างจะ ไม่ตั้ง ไม่เหมือนไม้ที่ทำใหม่ ไม่เหมือนไม้ทำใหม่เนาะ อีกต้นหนึ่ง จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ดอกจะเยอะแต่ว่า จะไม่ค่อยโชว์ดอกไม่ค่อยตั้ง ผมจึงไม่ค่อยนิยมทำ แต่ว่ากิ่งพันธุ์ผมยังมีไว้อยู่ ลองมาเสียบไว้ให้ดูว่าไม้ รุ่นเก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ปรับปรุง เรื่องดอกเรื่องอะไรต่างๆถ้าปรับปรุงแล้วโอเคไม้ต้องห่วงสวยขึ้นมาแน่นอน จะชูดอกแบบนี้ มีการอัปเดตขึ้นมาในการแก้ไขเรื่องดอก ถ้ามีเวลาทำเยอะๆแล้วก็จะได้ดอกแบบสวยๆแปลกๆนะ ก็อยู่ที่ว่าเรามีเวลาทำไหม ถ้าเราได้ขายไม้เราก็มีกำลังใจในการทำงาน ก็ผมจะทำเป็นอาชีพเสริมนะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลัก ตัวนี้ดอก รุ่นเก่าอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้มีต้นเดียวนะ ดอกออกกันหวานดี อันนี้เก็บกิ่งไว้ ก็เลยเอามาขายวันนี้ มีตัวนี้นะดอกกันหวานแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ต้นนี้ นี่ก็เก่า สามต้นในจอภาพนี้ครับผม280 บาทเองอันนี้โคนใหญ่นะ คุ้มที่จะซื้อ ดูขายแค่380 บาทลงส่งโคนใหญ่นะ ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่รองลงมาหน่อย ตัวนี้250 บาทชุดนี้สามต้น แม่แกร้องแกปวด ตอนนี้ เป็นแกป่วยแล้วก็มีการปวด ในบ้าน แตกต่างกันนะ280 บาทจะโตและสมบูรณ์มาก มากกว่า250 บาทว่าเพราะไม้มีค่าส่งก็เลย แต่ว่าแนะนำให้เอาชุด ใหญ่ละสวยดีถ้าจะซื้อนะ หรือเหมาหมดได้ครับผม เหมาหมดผมลดให้80 บาท ถ้าเหมาหมด6ต้นนะราคาก็ลืมแล้วแหละว่าไปเท่าไหร่ ผมจำก็น้อยหน่อย ก็โอเคนะครับผมได้มาพูดคุยด้วยสายแล้วจะได้รีบ เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมแล้วก็ชมถามมาได้นะครับผม ก็จะตอบในสิ่งที่ผมทำในสิ่งที่ผมรู้นะครับผมแล้วเราไปทำดูว่าเราจะทำ โอเคไหมประมาณนั้นแหละนะก็ตอบในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ